ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยทางกรมอุตุเขาประกาศว่าเรากำลังเราเข้าสู่หน้าหนาว
เฮ้ยนี่แหละมันคือหน้าฤดูที่แบบมิ้นชอบมากพี่อุ้ยชอบหน้าอะไรมากที่สุด
น่ารักครับ
เอ้ย
<laughs> เอา ก็เดี๋ยวทางผู้ฟังเอ่อมีมีแหล่งท่องเที่ยวไหนที่จะไปช่วงเอ่อหน้าหนาวบ้างไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างยังไงส่งกันเข้ามาได้นะครับ
อ่า อืมส่งมาทักทายเราได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เลยนะคะ
อ่า ยังไงเบื้องต้นงั้นเดี๋ยวเรามาติดตามสภาพอากาศก่อนก่อนละกัน
ค่ะ
นะครับก็คือทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองได้ออกประกาศการเริ่มต้นฤดูหนาวของไทยอย่างเป็นทางการแล้ว
อืม
นะครับสำหรับปีนี้ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป
เฮ้ยเมื่อวานนี่เอง
ใช่ครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะลดลงกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์เย็นเกือบทั่วไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คาดว่าอากาศเย็นเนี่ยจะเย็นกว่าปีที่ผ่านมา
อื
โดยที่บริเวณยอดดอยยอดภูและเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ม ค่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
รออยู่นะเรากำลังรอเธออยู่นะฤดูหนาวที่รัก
ใช่ ครับส่วนภาคใต้เองเนี่ยแต่ว่าภาคใต้จะมีฝนตกชุกอยู่นะ
ค่ะ
อ่ามีฝนตกชุกอย่างหนาแน่นทางฝั่งตะวันออกของภาคตั้งแต่ชุมพรลงไป
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้คาดว่าทางฤดูหนาวของประเทศไทยเองเนี่ยจะสิ้นสุดลงช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า